สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บัคเสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกง 3 ส่วน 4 ส่วนผู้หญิงรวมผ้านะคะ เป็นงาน USA ล็อต CI ค่ะ 45 โล ราคา 4,000 บาท จำนวนตัวเราประมาณการอยู่ที่ 130-150 ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 26 บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าสวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะลูกค้าจ๋าวันหยุดสุดสัปดาห์ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าไม่แน่ใจว่ากี่ท่านแล้ว ขออนุญาตรอลูกค้าก่อน
ค่ะ
กี่ท่านแล้วลูกค้าจ๋าเมื่อวานวันรวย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 ใครเป็นเศรษฐี
หนูนะสิหนูนะสิ
กดไล ค์ใครถูกหวยกดไลค์ลูกค้าจ๋า
กล้วยนะสิกล้วยนะสิ
อ่า
อ่ะเข้ามากันแล้วหรือยังมาหรือยังลูกค้าจ๋ามาไป
นะคะรวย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  ค่ะ
ลูกค้า ลูกค้าไม่มาหนูก็
ลูกค้า 3,000
ลูกค้า 3,000
ตอนนี้ลูกค้า3,000 3ที่นั่งค่ะพี่นางค่ะ
อ่ะ ใช่แล้วเลขสวยเด้อเลข 3นะคะ
อ่าเลขสวยอีกแล
ลูกค้าจ๋าเลขสวย้เด้อเลข3นะคะ
ว
ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าตอนนี้ไลน์นี้กระสอบนี้เดือนนี้หมวดนี้
ค่ะ ยังไงคะพี่นาง
เรามีโปรให้ค่ะ ลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกบัคทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเราคืนกำไรให้ลูกค้าทุกเดือนเลยทีเดียว
ถูกต้องค่ะ
ลูกค้าจ๋าหมวดนี้กางเกง3ส่วน4ส่วนรวมผ้าผู้หญิง
จ้า
ปกติ 4,000 บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าเราไม่ขาย
ค่ะ
ใครที่เป็นสมาชิกบัคนะ ฟังให้ดีฟังให้ทันลูกค้าจ๋าเอาไปเลยในราคา 2,500 บาทจ้า จากต้นทุน 26 บาท ลูกค้าจ๋าเหลือเพียง 16 บาทจ้า
เท่าไหร่เท่าไหร่นะคะพี่นางค่ะ
16 บาทค่ะ
16 บาท
16 บาทค่ะ
อีกไหมคะ อีกไหมคะ
สงสารคนตก มือแดงหมดเลย
16 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า16
ค่ะ
บาทโอ้
16 บาท ลูกค้าจ๋า
ยมีอะไรจะคุ้มไปกว่านี้อีกไหม
คือปกติไม่มีอีกแล้วลูกค้าปกติ
ไม่มีอีกแล้ วนะคะ
26 อ่ะ เราก็ว่าคุ้มแล้ว
คุ้มแล้วนะ26อ่ะ
ลูกค้า 4,000 ก็ว่าคุ้มแล้ว
จ้า
ลูกค้าตอนนี้เหลือเพียง
ค่ะ
2,500 เหลือเพียงตัวละ
อุ้ย 2,500
16 บาท
โอ้โห ลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้เกรด
ใช่ค่ะ
A แบบนี้ลูกค้าค่ะ
ค่ะ
4,000 เราไม่ให้
ไม่ให้
เราให้สมาชิกบัคเพียงแค่ 2,500 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า
500 บาทป๊า ด สวยอ่ะ
ป้าพี่นางต้นทุน16 บาทเราไปขายเท่าไหร่ดี
16 บาท 39 ได้ไหม
เนาะ
3 ตัวร้อยได้ไหม
3 ตัวร้อยก็ได้แต่ยังไม่แนะนำ
แต่ ใช่แล้ว
ยังไม่แนะนำลูกค้าค่ะ59ได้ไหมพี่นาง
ค่ะ ได้ได้
59 2ตัวร้อยเนาะราคาน่ารักน่ารักนะคะ
ได้ได้ เนี่ย ตัวแบบนี้ลูกค้า
จ้ะ
3 ตัวร้อยได้ไหมไม่ได้ ลูกค้าจ๋าเอาสัก
ไม่ได้ไม่อยากให้ขาย
89 เนาะ
ได้ค่ะพี่นางเป็นผ้าคอตตอนด้วย
พอดีพองาม ใช่แล้วเป็นแบบขายุ้มอ่ะลูกค้าเป็นเชือก
ค่ะ ขายุขาจำ
ขาจ้ำอ่ะลูกค้า
ขาจำนะขออภัยคนภาคกลางด้วย
ขายม
พอดี
ขออภัยจริงๆ
อยู่ไทยนานค่ะก็เลย
อยู่ไทยโดน
อยู่ไทยโดนนะคะลูกค้าค่ะ
อยู่ไทยโดนเพิ่งมาจากต่างประเทศค่ะก็เลยแบบว่าฟังภาษาไทยไม่ค่อยคล่องนิดนึงค่ะ
ค่ะ ลูกค้าภาคกลางบอกว่าไม่เป็นไรพี่ชินแล้ว พี่ชินแล้วนะ
ชินแล้วใช่ไหมไม่ลูกค้าชินกับเซลล์แล้วแหละลูกค้าชินกับนางแล้วแหละอะลูกค้าจ๋าณตอนนี้กี่ท่านเราไม่รู้ลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะลูกค้าจ๋ากดติดตามเพจของบัคด้วยนะคะลูกค้าจ๋า
ถูกต้องค่ะ ค่ะ จ้ะ ถูกต้อง
ขอหัวใจสักดวงลูกค้าจ๋าให้กับเซลล์ตาดำๆลูกค้า
ตัวดำๆด้วย
ตัวดำๆด้วย
ฝั่งซ้ายคือตาดำๆฝั่งขวาตัวดำๆด้วยนะคะลูกค้าค่ะ
ตาดำๆตัวดำๆลูกค้าเบิ้ลหัวใจมาสองดวงเลย
เบิ้ลมาเลยนะคะลูกค้ากดมาเลย
กดโก ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะหมวดนี้นะคะสมาชิกบัคทุกท่านนะลูกค้าอย่าลืมใช้สิทธิ์นะคะลูกค้าจ๋าถึงแม้ว่าจะเริ่มต้นเดือนใหม่เพิ่งจะวันที่2ลูกค้าเป็นโปรของเดือนมีนาก็จริงแต่สินค้าบางรายการลูกค้าจ๋ามีจำนวนจำกัดนะยิ่งโปรดีๆแบบนี้ราคาสุดคุ้มแบบนี้ลูกค้าจ๋าให้เร็วให้ไวลูกค้า
จ้ะ ใช่ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ขายอยู่แล้วแนะนำซื้อเก็บกันได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะบางรายการหมดไปแล้วนะลูกค้าค่ะบางรายการหมดแล้วนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีเป็นบางรายการลูกค้าค่ะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะหรือ inbox ได้หรือมีไลน์พนักงานขายอยู่แล้วลูกค้าค่ะทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าสินค้าของบัคเรานะคะมีหลากหลายรายการลูกค้าอยากดูรีวิวหมวดไหนย้อนหลังนะคะสามารถ
ค่ะ
inbox ได้หรือติดต่อหาพนักงานโดยตรงได้เลยนะคะ
ถูกต้องค่ะลูกค้าสวยๆยั่วๆราคาเต็มมาคุ้มแล้วลูกค้าจ้า
สวยจริง ค่ะ
ราคาสมาชิกบัคคุ้มไปอีกลดต่อกระสอบไปเท่าไหร่พี่นาง
คุ้มกว่า
1,500
ป้า
1,500 บาทต่อกระสอบลูกค้าค่ะส่วนลดป้า
ค่ะ คุ้มอ่ะ
น่ารักมากนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้า
ลูกค้าใหม่แล้วคะพี่นางที่ยังไม่เป็นสมาชิกทำยังไงเอ่ยทำยังไงดี
ลูกค้าใหม่ลูกค้าจ๋าซื้อของกับบัคนะลูกค้าซื้อของกับบัคลูกค้าใหม่ฟังให้ดีนะถ้ายังไม่เป็นสมาชิกนะคะลูกค้าจ๋าแล้วอยากได้ในราคาโปรโมชั่น
จ้า ค่ะ จ้ะ
ง่ายๆลูกค้าจ๋า 2,500 กี่กระสอบคะ4 5 20 4 5 5 กระสอบนะคะลูกค้าจ๋า
2,500 4 5 5 กระสอบนะคะ สี่ขอโทษค่ะลูกค้าค่ะสี่กระสอบพอดี
สามารถ 4 อ๋อ 4 <laughs> กระสอบอ่ะ
20,000พอดีนะคะสี่กระสอบนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าสามารถซื้อนะคะ4กระสอบเราคิดให้เลยในราคา
ถูกต้อง
2,500 บาท
ใช่แล้วค่ะ
หรือลูกค้าอยากได้สินค้าหมวดอื่นเพิ่มเติม
อื่นๆด้วย
ลูกค้าอยากได้ไซส์ L ด้วยลูกค้าเอาไป
ค่ะ ได้ค่ะ
3,500 ลูกค้าอยากได้หมวดนี้ด้วยลูกค้าเอาไป
จ้ะ
2,500 อยากได้อะไรเสื้อยืดผู้ชายด้วยเอาไปค่ะลูกค้า
เสื้อยืดด้วยไหมคะ เดทค่ะเดทซิลค่ะพี่นางค่ะ
3,900 เดทด้วยเดทซิลป้าลูกค้าค่ะ
เหลือ 7,000
ใช่ค่ะ
จาก 9,000 เหลือ 7,000 นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าก็คือครบแล้วมั้ง 7 8 9โอ้โหลูกค้าคือเราคิดให้นะคะในราคาสมาชิกเลยนะคะ
โอ้ครบแล้วมั้ง ครบแล้วมั้งนะคะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋า
ถูกต้อง
แต่ว่าลูกค้าเอาง่ายๆเลย ลูกค้าสามารถเลือกซื้อสินค้าในราคาโปรได้
ถูกต้องค่ะ
แต่ยอดในบิลนั้นต้องครบยอด 20,000 นะคะ
ถูกต้องเลยนะคะพี่นางค่ะเลือกไม่ได้จริงๆทำยังไงดีพี่นางลูดไปเลย
คุ้มมาก รูดไปเลย
ทุกรายการ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
รายการละหนึ่งกระสอบไปเลยนะคะลูกค้าค่ะได้เป็นสมาชิกแน่นอนได้ราคาโปรแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำหรือลูกค้ามีแบบนะ
ยังไงดีคะพี่นาง
เหมาไปหมดเลยลูกค้า หมายว่า
มีราคาเหมาไปอีกนะหนูว่า
มีราคาเหมาด้วยลูกค้าสุดคุ้มนะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆนะลูกค้าสุดคุ้มกันเลยทีเดียวนะคะ
สวยๆเลยลูกค้าค่ะสวยๆสวยๆยั่วๆนะคะ
ค่ะ ช็อตไปแล้วหนึ่ง เราพูดอะไรผิด เราพูดอะไรผิดไหม
ไม่น่าจะมีผิดแต่ว่าน่าจะฟังไม่รู้เรื่องมากกว่า
ไม่น่าจะฟัง ลูกค้าฟังไม่ทันฟังไม่เข้าใจลูกค้าสามารถโทรเข้ามาได้นะคะ
ขออภัย ขออภัย วิชารี
Boy and girl
Boy and girl ส่วนใหญ่ลูกค้าค่ะลูกค้าน่าจะเป็นผู้หญิงนะ
สวัสดีพี่สานะคะ อืม
ผู้หญิงเป็น girl
เป็นผู้หญิงค่ะพี่สาค่ะเป็นผู้หญิงค่ะ
เป็น girl ไหม girl girl เด็กผู้หญิงไหม
ไม่อ่ะ
ถ้าเป็น woman ต้องเป็น
woman
woman นะคะ woman ผู้หญิงผู้หญิงผู้ใหญ่
lady
ผู้ใหญ่อะ lady lady นะคะลูกค้าค่ะ lady นิดนึงนะคะตัวนี้นะพี่นางยืนงงเลย
เป็น
เขาคุยเรื่องอะไรกันลูกค้าถามอะไรพี่นางงงไปหมดแล้ว
คืออะไรกันก่อนอ่ะต่างชาติเดี๋ยวให้กล้วยไปก่อน
เดี๋ยว
หมายถึงว่า
อันนี้พี่สาก็ถามมาค่ะพี่นางพี่สาถามมา
อ๋อ ค่ะ lady ค่ะ lady lady นะคะ
งานผู้หญิงนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านที่ทักทายเข้ามานะคะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะ
ค่ะ
เป็นกางเกง3ส่วน4ส่วนรวมผ้าผู้หญิงค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานผู้หญิงนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงาน USA นะคะล็อต
ค่ะ
CI ของเราลูกค้า 4,000 ไม่ขายนะสมาชิกบัคนะคะลูกค้าจ๋าเราให้ไปเลย 2,500 บาทจ้า
ถูกต้องลูกค้าค่ะคุ้มมากคุ้มยิ่งกว่าคุ้มลูกค้าค่ะเป็นสมาชิกบัคไม่มีวันหมดอายุด้วยนะลูกค้าค่ะ
คุ้มจริง ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช้ได้ตลอดปีตลอดไป
ค่ะ
ได้ตลอดไปเลยไม่ใช่ตลอดปีนะคะลูกค้าค่ะเป็นแล้วเป็นเลยนะคะไม่มีวันหมดอายุแน่นอนนะคะลูกค้าค่ะ
จ้ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้า
ขออย่างเดียว
ยังไง
แจ้งชื่อนามสกุลที่ให้ไว้รอบที่แล้วให้ถูกต้องนะคะบางท่านอาจจะใช้ชื่อแฟน
ค่ะ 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 ค่ะ
บางท่านอาจจะใช้ชื่อญาตินะคะต้องแจ้งให้ถูกต้องนะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าหรือเป็นเบอร์โทรก็ได้แต่ลูกค้าอย่าเปลี่ยนเบอร์นะลูกค้าแจ้งครั้งแรกที่ลูกค้าเปิดบิลครั้งแรกนะคะลูกค้าจ๋าเป็นเบอร์โทรหรือเป็นชื่อก็ได้นะคะเพราะว่า
ได้ค่ะที่ให้ไว้ ค่ะ ถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ
สมาชิกนะคะไม่มีวันหมดอายุเป็นแล้วเป็นเลยนะคะลูกค้าจ๋าขอแค่ลูกค้านะคะจำชื่อที่เปิดบิลครั้งแรกได้นะคะ
ใช่แล้ว หรือบางท่านอาจจะใช้เป็นชื่อบริษัทก็มีนะ
ค่ะ
ชื่อบริษัทก็มีนะคะลูกค้าค่ะแจ้งให้ถูกต้องแค่นั้นเองนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆคุณภาพเกรด A ค่ะลูกค้าจ๋าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ
จ้ะ
ประมาณการ 5-15% นะคะขาดเปื้อนดำอาจมีเจอค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้
ถูกต้องค่ะ
เรื่องไซส์ก็มีคละมานะ
ลูกค้าเลยลูกค้า
เรื่องสีก็มีคละมา
จ้ะ
สวยด้วยนะลูกค้า
ประมาณไซส์ไหนคะพี่นางหนูว่าคะเลยนะ
คละไซส์ เลย
S M L X L เนาะ
มีมาหมด
มีครบหมดเลยนะคะในกระสอบเดียวเลยลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าแชมเปี้ยน 16 บาทนะคะ
แล้วเนื้อผ้าดีมากอะพี่นางค่ะเนาะ
เนื้อผ้าสวยจริงค่ะลูกค้า
เนื้อผ้าสวยมากส่วนใหญ่เป็น cotton ไหมคะ หนูว่าส่วนใหญ่เนาะ
มี
หรือว่าค้าเลย
ค้าเลยนะคะ
ค้าไปเลยดีกว่านะคะผ้าซิลผ้า cotton ผ้ายีนนะคะลูกค้าค่ะค้ามาให้หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ้ะลูกค้ากระสอบนี้นะใครสนใจนะคะสามารถ CF ได้เลยนะคะลูกค้าจะชอบเป็นกระสอบนี้ก็
จ้ะ
F กระสอบนี้ได้เลยหรือสายลุ้นนะคะเราก็มีเป็นกระสอบใหม่นะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าสนใจก็ CF ได้
ค่ะ ลีค่ะ พี่นางหนูจะแบรนด์
แบรนด์อะไรคะ
เป็นลี เป็นลีเป็นทอมมี่
เอาไม่ใช่แฝดเหรอคะ
อุ๊ยเหมือนกันเหรอคะ
อุ้ยแต่ คนละสี
คนละไซส์คนละสีอยู่พี่นางค่ะ
แต่ว่าลีเหมือนก
ลีเหัมือนกันเหรอจ๊ะ
น นะคะลูกค้าจ๋ากางเกงรีวายซื้อมาแต่ไซส์เนาะไอแต่อันนี้
ตลาดคลองถม
กางเกงลีนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ลีนะคะลีนะคะลีเฉยๆ
ลีใช่ ลีเฉยๆนะคะลูกค้าจ๋า เรื่องแบรนด์มีคละมาให้นะลูกค้าหลากหลายแบรนด์อยู่ในนี้เลยนะคะ
จ้ะ ถูกต้องค่ะเป็นงานเกรด A ด้วยลูกค้าค่ะแต่อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง 5-15% นะคะตามเกณฑ์บริษัทบัคเราเลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าอันนี้นะคะขออนุญาตนะคะรีวิวประมาณการคร่าวๆเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงฝากลูกค้าติดตามกันด้วยนะคะลูกค้า
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
สำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะเป็นกางเกงรวมผ้า 3 ส่วน
กินช็อปเมื่อกี้มันกิน
4 ส่วนผู้หญิงนะคะเป็นงาน USA ล็อต CI ค่ะ
ไม่ถึง5 นาทีอ่ะใช่กินทั้งกินเลย
ค่ะ
45 โลราคา 4,000 บาทนะคะลูกค้าจ๋าจำนวนตัวประมาณการอยู่ที่130 ถึง 150 ตัวนะคะตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการค่ะ 26 บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าแต่ตอนนี้เดือนนี้หมวดนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นให้นะคะสำหรับสมาชิกบัคทุกท่านเลยจากปกติราคา
ค่ะ
4,000 บาทค่ะลูกค้าจ๋าเราไม่ขายลูกค้าจ๋าสมาชิกบัคเราให้ไปเลยนะคะในราคาค่ะลูกค้าจ๋าสมาชิกบัครับไปเลยค่ะลูกค้าจ๋าในราคา
ค่ะ
2,500 บาท จากต้นทุน 26 บาทค่ะลูกค้าจ๋าเหลือเพียงตัวละ 16 บาทจ้า
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ IG โทรเข้ามาสอบถามหรือจะเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะบัคก็เปิดทุกวัน9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะฝากติดตามอีก2ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ